สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ ซึ่งเดือนพฤษภาคมก็จะมีกิจกรรมหลาย ๆ อย่างนะคะ ทั้งวันแรงงานแห่งชาติ หนึ่ง พฤษภาคม และวันที่ สิบ พฤษภาคมนะคะสำหรับปีนี้ในวันที่ สิบ พฤษภาคมเราก็จะมีกิจกรรม เครือข่ายความปลอดภัยในการทำงาน ห่วงใยร่วมใจต้านภัยโควิด สิบเก้า ซึ่งมีท่านวรรณรัตน์ศรีสุขใสรองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้รับมอบหมายจากอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ให้เข้าร่วมเป็นเกียรติในงานดังกล่าว ซึ่งจัดขึ้นณบริเวณชุมชนโดยรอบโรงแรมแกรนด์ราชพฤกษ์ ตำบลบางพลับ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ภายใต้ความร่วมมือของกรมและภาคีเครือข่ายความปลอดภัยในการทำงาน ได้แก่ชมรมเครือข่ายความปลอดภัยพระนคร หน่วยฝึกอบรม Perfect Safety Training and Consulting จำกัด และโรงพยาบาล ซีเมด Living Care ซึ่งในโอกาสวันความปลอดภัยในการทำงานแห่งชาติ หรือวันที่ สิบ พฤษภาคมของทุกปี ภายในงานมีการมอบผลิตภัณฑ์ป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นเจลแอลกอฮอล์หน้ากากอนามัยจำนวน ห้าร้อย ชุด การฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า รวมถึงมีการแจกอาหารกลางวัน ห้าร้อย กล่อง ให้แก่ประชาชนในบริเวณชุมชนใกล้เคียง นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมทำบุญอุทิศส่วนกุศล และร่วมรำลึกถึงผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์เพลิงไหม้โรงงานเคเดอร์เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ซึ่งมีผู้เสียชีวิตจากการประสบอันตรายจากการทำงาน ณ วัดสะพานสูง ตำบลคลองพระอุดม อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี อย่างไรก็ตามนะคะ ในช่วงโควิดนะคะ เราก็ยังมีความห่วงใยทั้งสถานประกอบกิจการและกลุ่มผู้ใช้แรงงานทั้งหลายนะคะ ซึ่งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานก็ได้มีกิจกรรมต่างๆนะคะ โดยในวันอังคารที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม เวลา แปดนาฬิกา ท่านอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ท่านอภิญญาสุจริตานันท์ เป็นประธานการประชุมหารือข้อราชการผู้บริหารกรม ผ่านระบบ Zoom Meeting โดยมีท่านอุดมลักษณ์สอนสารี ท่านโสภาเกียรตินิรชา ท่านวรรณรัตน์ศรีสุขใส รองอธิบดี และผู้บริหารกรมเข้าร่วมประชุม ณ สถานที่ทำงานของแต่ละท่าน ซึ่งมีประเด็นในเรื่องการให้บริการประชาชนกรณีสำนักงานถูกสั่งให้ปิด จากผลกระทบของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า การตอบคำถามใน Facebook กรม และในเพจที่นำข้อมูลกรมไปเผยแพร่ต่อ โดยมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ที่ทำงานที่บ้านพัก ทำหน้าที่ให้คำปรึกษาแก่ผู้ใช้บริการ รวมถึงการให้บริการของศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขต และการดูแลเด็กด้วย หลังจากนั้นเวลาบ่ายสามโมงตรง นายศรีสุวรรณจันยา เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย นำกลุ่มพนักงานบริษัทสายการบินนกแอร์ เข้าพบท่านสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เพื่อยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมกรณีถูกเลิกจ้าง โดยมีท่านอภิญญาสุจริตตานันท์อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ท่านโสภาเกียรตินิรชา รองอธิบดีเข้าร่วมรับหนังสือข้อร้องเรียน และรับฟังปัญหาข้อเสนอแนะ ณ ห้องประชุมจตุมงคลกระทรวงแรงงาน ส่วนในวันพุธที่ สิบสอง พฤษภาคมนะคะ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ท่านอุดมลักษณ์สอนสารี รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาเงินกู้ กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เพื่อรับทราบสถานะทางการเงิน ผลการดำเนินงาน รายงานการบริหารสินเชื่อ และผลการอนุมัติเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานจำนวนสองแห่ง พร้อมทั้งพิจารณาสหกรณ์ออมทรัพย์ของสถานประกอบกิจการจำนวนหนึ่งแห่ง ของงดการจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้ โดยมีผู้บริหารกรม ผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้แทนภาครัฐ ผู้แทนฝ่ายนายจ้างลูกจ้าง เข้าร่วมประชุมณห้องประชุมสนิคมจันทรวิทูล และในเวลาเดียวกันท่านโสภาเกียรตินิรชา รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกสถานประกอบกิจการ ที่มีระบบบริหารจัดการด้านแรงงานยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อรับทราบผลการดำเนินการมอบรางวัล หลักเกณฑ์ ผลการคัดเลือกสถานประกอบกิจการ และจำนวนสถานประกอบกิจการที่ใช้ในการคัดเลือกสถานประกอบกิจการ ที่มีระบบการบริหารจัดการด้านแรงงานยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมทั้งพิจารณาหลักเกณฑ์การพิจารณาคัดเลือกสถานประกอบกิจการ ที่มีระบบการบริหารจัดการด้านแรงงานยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีผู้บริหารกรมและผู้แทนหน่วยงานในสังกัดกรม เข้าร่วมประชุมณห้องประชุมมิตรไมตรีสองกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ส่วนในช่วง สิบนาฬิกาท่านสุทธิสุโกศลปลัดกระทรวงแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการแก้ไขปัญหาแรงงาน ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เพื่อพิจารณาความคืบหน้าในการดำเนินการแก้ไขปัญหาด้านแรงงานจำนวน แปด กรณี และความคืบหน้าในการดำเนินการตามข้อเสนอเชิงนโยบายด้านแรงงานจำนวน แปด ข้อ รวมถึงกรณีลูกจ้างสถานประกอบกิจการประสบอุบัติเหตุ และเจ็บป่วยจากการทำงาน โดยมีท่านอภิญญาสุจริตตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผู้บริหารกระทรวง ผู้แทนภาครัฐ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมหารือ ณ ห้องประชุมประสงค์ละนันท์ชั้น ห้า กระทรวงแรงงาน หลังจากนั้นในช่วงบ่ายโมงครึ่งท่านโสภาเกียรตินิรชา รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ในฐานะโฆษกกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เข้าร่วมประชุมคณะทำงานปฏิบัติการข่าว ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายจรัญชัยก่อศรีพิทักษ์กุลผู้ตรวจราชการกรม ในฐานะรองโฆษกกรม เป็นประธานการประชุม เพื่อรับทราบคำสั่งการแต่งตั้งโฆษก รองโฆษก และคณะทำงานปฏิบัติการข่าว Information Operation ไอ โอ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยโฆษกกรมได้มอบนโยบายและแนวทางการดำเนินงานรับทราบผลการปฏิบัติงานประชาสัมพันธ์ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเพื่อพิจารณาการกำหนดเนื้อหาประเด็นที่จะเผยแพร่ในสื่อหนังสือพิมพ์ สื่อโทรทัศน์ และสื่อวิทยุ การจัดทำแผนประชาสัมพันธ์ประจำเดือน การประสานข้อมูลเนื้อหา ผลการปฏิบัติงานเพื่อการประชาสัมพันธ์ ชี้แจงข่าวเชิงกระทบ และหลักเกณฑ์การประกวดเพลงเทพบดี โดยคณะทำงานและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมณห้องประชุมมิตรไมตรีสองชั้นห้า กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และในเวลาเดียวกันนี้ ท่านวรรณรัตน์ศรีสุขใสรองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมการคัดเลือกผู้แทนฝ่ายนายจ้าง เข้าร่วมประชุมใหญ่ประจำปี องค์การแรงงานระหว่างประเทศหรือ ไอ แอล โอ สมัยที่ หนึ่งศูนย์เก้า โดยมีสภาองค์การนายจ้างต่างๆ เข้าร่วมประชุมและร่วมกันพิจารณาการคัดเลือกผู้แทนฝ่ายนายจ้างจำนวนหนึ่งคน เข้าร่วมประชุมใหญ่ประจำปีขององค์การแรงงานระหว่างประเทศหรือ ไอ แอล โอ และคัดเลือกที่ปรึกษา โดยต้องระบุจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ส่วนตัวของผู้แทนแต่ละคน เพื่อประโยชน์ในการรับรหัสสำหรับการร่วมประชุมทางไกลการลงคะแนนเสียง การเข้าใช้งานและการติดต่อสื่อสารระหว่างการประชุม ณ ห้องประชุมสนิคมจันทรวิทูล และในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ท่านอุดมลักษณ์สอนสารี รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการสอบข้อเท็จจริง และการกรองงานผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อรับทราบคำร้องตามมาตรา หนึ่งสองศูนย์ ที่สามารถยุติโดยการเจรจาตกลงกันระหว่างนายจ้างและลูกจ้างจำนวนหนึ่งแห่ง คำร้องตามมาตรา หนึ่งสองศูนย์ ที่นายจ้างยุติในชั้นศาลแรงงานกลางจำนวนหนึ่งแห่ง และคำร้องตามมาตรา หนึ่งสองศูนย์ ที่นำเสนอคณะกรรมการสวัสดิการแรงงานพิจารณาจำนวนสี่แห่ง ลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน สิบแปด คน รวมทั้งพิจารณาคำร้องตามมาตรา หนึ่งสองศูนย์ ของสถานประกอบกิจการ สองแห่ง ลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง หก คน โดยมีผู้แทนภาครัฐ ผู้แทนฝ่ายนายจ้าง และผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง เข้าร่วมประชุมณห้องประชุมสนิคมจันทรวิทูล กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่อง YouTube กสรนะคะ กสร Channel เปิดดูเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ
กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน